พี่บูมทำอะไรอ่ะ
เมื่อคืนนอนตกหมอนปวดคอกำลังยืดเส้น
ยืดเส้นแบบนี้เนี่ย
นี่สำนักเต่าเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยปวดหัวกับพี่บูมใครก็ได้ช่วยเอาพี่บูมไปเก็บทีปวดขนาดเนี้ยไปหานักกายภาพเลยดีกว่ามานี่เดี๋ยวกล้วยพาไป
อ่ะไปไปกัน
โอ้ยปวดขนาดเนี้ยแล้วก็ทนอยู่ได้ มาวันนี้กล้วยพามาที่บ้านหมูกายภาพบำบัดแต่ผู้ชายในรูปวันนั้นอ่ะคุณคุณนะ ปกติถ้าใครตามพี่บูมอยู่เนี่ยจะรู้พี่บูมเนี่ยมีนักกายภาพบำบัดมาทำให้ที่บ้านแต่ตอนเนี้ยน้องเขามาเปิดคลินิกแล้ว
ว่าแล้วไงช่วงนี้ทำไมถึงปวดคอนักกายภาพบำบัดก็ไม่ได้มาที่บ้านนั่นเอง
ปวดขาปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกปวดคอบ่าไหล่ก็แวะมาได้เลยนะที่บ้านหมูกายภาพ
ใครมาใหม่ยังไม่แน่ใจว่าปวดตรงไหนปวดจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าปวดใจมาหาด้วยได้ไหม
มาได้เดี๋ยวหมอนัดกินข้าวหลังเลิกบำบัด หลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่านักกายภาพเนี่ยเป็นหมอนวดหรือเปล่าหรือมากายภาพแล้วต้อง shock wave ตลอดหรือบางคนก็คิดว่านักกายภาพเนี่ยต้องจัดกระดูกได้ขออธิบายง่ายๆนะว่าการทำกายภาพเนี่ยไม่ใช่การนวดนะครับแล้วก็ไม่ใช่การจัดกระดูกและก็การทำกายภาพไม่จำเป็นจะต้องใช้ shock wave นะครับ
นักกายภาพจะวิเคราะห์อาการหาตำแหน่งของการปวดเมื่อย
เชื่อไหมบางคนอ่ะปวดคอมาจากเท้าปวดไหล่มาจากสะบัก
ซึ่งอาการเหล่านี้ถ้าหากว่าเราแก้ไม่ถูกจุดก็อาจจะเกิดอาการเรื้อรังได้วิธีการรักษาโดยการกายภาพบำบัดคือการทำให้ร่างกายเรารักษาตนเอง
ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำให้เราปรับบุคลิกภาพท่านั่งท่านอนท่ายืนหรือแม้กระทั่งขณะที่เราเล่นมือถือ
นักกายภาพบำบัดจะสอนวิธีการยืดเหยียดอย่างถูกต้องโดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เราออกกำลังกายไม่ถึงและยังแนะนำวิธีการสร้างกล้ามเนื้ออย่างถูกต้อง
ซึ่งไม่ใช่การเล่นกล้ามนะครับแต่จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเพื่อลดอาการปวด
และจะปิดท้ายด้วยการทำอัลตราโซนิกเพื่อลดการอักเสบของเส้นและกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกายไป
ซึ่งวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการแก้อาการปวดและอาการอักเสบของกล้ามเนื้ออย่างยั่งยืนการทำกายภาพบำบัดเนี่ยไม่ได้มาครั้งหรือสองครั้งหายนะครับจะต้องใช้เวลาครับผมเนี่ยเริ่มมาให้น้องดูแลตั้งแต่ถูกเริ่มวินิจฉัยอาการว่าหมอนรองกระดูก ซี สอง ทับเส้นประสาทคอซึ่งหมอแนะนำให้ผ่านะแต่ผมไม่ผ่าและเลือกทำกายภาพบำบัดจนดีขึ้นครับ
ทำเสร็จออกมาเดินตัวตรงคอไม่เอียงแล้วใครอยู่อุดรอยากทำกายภาพมาได้เลยที่บ้านหมูกายภาพจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์เต็มวันอ๋อเขามีกายภาพบำบัดในน้ำด้วยนะปวดใจต้องหาคนเยียวยาแต่ถ้าปวดเมื่อยโทรหานักกายภาพได้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า